มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เทรนด์มาแรงค่ะ นะหน้าทอง แบบทองเต็มหน้า ก็ทองไปเลยสิคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ ก็ต้องการให้คนรักใคร่เอ็นดู เป็นธรรมดานะคะ ล่าสุดค่ะเทรนด์มาแรงค่ะ นะหน้าทองแบบทองเต็มหน้า คนแห่ต่อคิวเสริมดวงชะตาแน่นวัด จนต้องจองคิวล่วงหน้านะคะ เชื่อว่าช่วยเรื่องของการงานและความรักค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก มกราคม หกห้า ที่วัดศาลารี ตำบลบางไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี เหล่าลูกศิษย์ลูกหา และนักท่องเที่ยวที่นับถือและก็ศรัทธาเลื่อมใส ทั้งในจังหวัดนนทบุรีและที่มาจากกรุงเทพ เดินทางเข้ามาที่วัดศาลารีนะคะ เพื่อทำบุญหนุนดวงชะตาเสริมสร้างบารมี และช่วยในเรื่องของการทำมาค้าขาย และขอโชคขอลาภจากไอ้ไข่ด้วยค่ะ พระครูสมุนพดล เจ้าอาวาสวัดศาลารีนะคะ กล่าวว่าการเขียนยันต์ต่างๆ เพื่อเป็นการเตือนสติทุกคนเอาไว้นะคะ แล้วก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท ดำเนินชีวิตด้วยสติสัมปชัญญะ ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม แล้วก็รักษาศีลห้า ในส่วนของการเขียนยันต์ต่างๆ และการลงนะหน้าทองนั้น เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเท่านั้นให้กับผู้ที่ทำบุญที่วัด โดยที่วัดจะมีทั้งการเติมหน้าผากด้วยแผ่นทองคำเปลว การเขียนยันหัวใจมหาเศรษฐี ลงบนฝ่ามือ และการลงนะหน้าทองแบบเต็มใบหน้า เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลหนุนดวง เสริมสร้างดวงชะตาในด้านเมตตามหานิยม เสริมบารมีและก็เพิ่มโชคลาภ ทำให้ชีวิตของผู้ที่ได้ถูกลงนะหน้าทองนั้นเจริญรุ่งเรืองค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางวัดนะคะได้มีการลงนะหน้าทองแบบเต็มทั่วทั้งใบหน้าให้กับผู้ต้องการลงด้วยนะคะ ทั้งนี้ผู้ที่ต้องการมาลงนะหน้าทองแบบทั่วไปทั้งใบหน้าจะต้องทำการจองคิวล่วงหน้าไว้ก่อน เนื่องจากตอนนี้มีผู้เข้ามาทำบุญที่วัด รวมไปถึงบรรดาลูกศิษย์เข้ามาร่วมทำบุญที่วัดกันอย่างเนืองแน่นทุกวันเลยค่ะ ด้านนางสาวบีนะคะ อายุ สี่สิบหก ปี อาชีพพนักงานร้านโทรศัพท์ชื่อดังแห่งหนึ่งกล่าวว่าวันนี้เดินทางมาจากศาลายา เพื่อมาทำบุญที่วัด แล้วก็ได้ให้หลวงพ่อช่วยลงนะหน้าทอง แล้วก็เขียนยันหัวใจมหาเสน่ห์เศรษฐีที่มือให้ค่ะ และเพื่อช่วยเรื่องการงานและความรัก แต่จะเน้นเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ ทราบข่าวจากการดู YouTube แล้วก็ส่วนตัวก็ชอบศาสตร์การเสริมดวงหนุนดวงประเภทนี้อยู่แล้ว จึงมีความเชื่อในเรื่องนี้มากๆค่ะ ด้านนางสาวนิราชานะคะ อายุ สามสิบหก ปี บอกว่าตนเองมาเป็นครั้งที่หกแล้ว และเนื่องจากการงานค้าขายการเงินส่วนตัวเชื่อว่าพอหลังจากได้เข้ามาทำบุญที่วัด แล้วก็ได้เจิมหน้าผากและเขียนยันรู้สึกว่าอะไรๆก็ดีขึ้นค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ